Day ทู วิ่งงานวิ่งหาเงิน เช้านี้ไม่มีของที่ต้องแพ็คส่ง ผมก็โดกาแฟรอกดงานเลย
ไป
ส่งเสร็จงานต่อไปก็เด้งเลยฮะลุย ไปครับ จบงานก็มีงานใหม่มารอนะครับ ส่งเสร็จก็มาต่อเลยนะครับป้า
ร้อนจริงๆนะสถานการณ์จริงอะ
จัดไปครับ บัตรเครดิตอีกแล้ว ส่งเสร็จงานต่อไปก็มานะครับเนี่ยโอ้โห
อะไรล่ะนั่นเหลืองๆแดงๆ
แมคโดนัลด์แมคโดนัลด์ โอเคทันแล้ววันนี้มีงานต่องานนอก